สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะ อาจารย์มีทั้งโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็วอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีเมษเลยนะ ของอาจารย์จะดูได้ทั้งลัคนาราศีแล้วก็ราศีเลยนะคะ ใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะ สามารถดูตามราศีวันที่เกิดได้เลยนะ ในช่วงแรกอาจารย์จะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ อาจารย์จะสับไพ่ทุกๆคลิปนะคะ ใครที่รอไม่ไหวนะ อาจารย์แนะนำให้เลื่อนไปในช่วงของคำทำนายได้เลยนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่สุขภาพกันก่อนเลยดีกว่าเนาะชาวราศีเมษสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สุขภาพนะระวังเรื่องกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกนะคะ อย่าหักโหมร่างกายหนักจนเกินไปนะ และมีความเสี่ยงเรื่องไขมันสะสมน้ำหนักขึ้นง่ายด้วยนะ ในช่วงนี้อาจจะติดน้ำหวานชากาแฟเพราะว่าเครียดเลยอาจจะต้องดื่มนะ แล้วก็ระวังตำแหน่งศีรษะโรคที่เกี่ยวกับสมองความจำแล้วก็ความเครียดสะสม ดูเหมือนกับว่าร่างกายส่วนอื่นเนี่ยระบบอื่นๆเนี่ยดีมากๆนะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่อง ไขมันน้ำหนักขึ้นแล้วก็ ความเครียดนะ ดูเหมือนกับว่าเดือนนี้คุณจะเครียดเป็นพิเศษนะจ๊ะชาวราศีเมษต้องหาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะ หาเวลาคลายเครียดบ้างนะคะ ต่อไป มาเรื่องของโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะ ถ้าพอฟุกๆได้เงินมาบ้างเนี่ย ให้รีบเก็บเอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดโลภมากเนี่ยลาภหายช่วยไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นจังหวะ เสี่ยงดวงอาจารย์ว่ายังไม่มีนะ ให้รองวดหน้าดีกว่าเนาะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานกันเลยค่ะ การงานนะ คุณมีผู้ใหญ่ มีไอดอลเรื่องของการงานเนี่ยอยู่แล้วนะ ชาวราศีเมษมีตัวอย่างด้านการงานที่ดีนะ คุณก็จะเอาเขาเนี่ยมาเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็หรือถ้าเกิดใครอยากจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ให้ไปขอพรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายจะดีมากๆเลยนะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้คุณจะได้รับรู้ถึงเรื่องไม่ดีที่มากระทบเรานะคะ อาจจะเป็นการใส่ร้ายกันหรือว่างาน ที่มันเคยผิดพลาดในอดีตนะคะ กลับมามีผลกระทบกับเราในตอนนี้นะคะ ใครที่สมัครงานนะยังต้องรอไปก่อนนะ อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ และใครที่ทำงานหรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในเวลาอันใกล้นี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะเหมือนกับว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เนาะแล้วก็ กว่าจะสำเร็จเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะ และงานที่เกี่ยวกับความมืด งานที่ทำตอนกลางคืน หรือในช่วงนี้อาจจะทำงานดึกจนถึงกลางคืนนะคะ และใครที่อยากทำงานเสริมนะ ให้ทำเกี่ยวกับความสวยงามหรือเครื่องสำอางจะดีมากๆถูกโฉลกกับคุณมากๆเลยนะคะ ให้เริ่มเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าการงานของคุณนะคะ จะมีปัญหาอะไรเข้ามานะไพ่จบบอกว่าการทำงานเนี่ยคุณจะได้รับผลที่ดีกลับมาแบบน่าพอใจแน่นอน เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นผลงานของคุณแน่นอนนะคะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินคุณมีเกณฑ์จะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือว่าที่ดินก็ได้นะคะ อาจจะมีนะ และในช่วงนี้เรื่องเงินมีเรื่องให้ต้องปวดหัว มีเรื่องให้ต้องคิดนะคะ เหมือนกับว่า มีเรื่องเข้ามาต้องให้คุณจัดการเรื่องการเงินนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ จะได้เงินดีมากๆเลยนะ ในช่วงนี้นะ ยิ่งเดินทางบ่อยนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดให้ตัวเองนะคะ ได้รับโชครับลาภจากเรื่องการเงินนะคะ และในช่วงนี้คุณจะหมดเงินไปกับการตกแต่งเสริมความงามหรือซื้อเครื่องประดับ หรือซื้อสิ่งของที่ทำให้เราเนี่ย ดูดีขึ้นในช่วงนี้คุณหันมาใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะมันเลยทำให้หมดเงินไปกับเรื่องแบบนี้เยอะหน่อยนะและคุณจะหาเงินได้จากความสามารถของตัวเองต้องออกแรงนะคะบางคนชอบทำงานคนเดียวมากกว่าทำงานร่วมกับคนอื่นเนาะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดใครที่อยากเสริมดวงเรื่องการเงินนะให้ดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นนกเป็นเทวดาที่มีปีกครึ่งคนครึ่งนกเนี่ยจะดูดีจะช่วยเสริมเรื่องเงินคุณได้นะคะ ต่อไปมาเป็นความรักกันบ้างค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมด 3 สถานะด้วยกันนะคะ ก็คือสถานะโสด คนมีคู่นะคะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกิน 6 เดือนนะคะ และก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันยังไม่ถึง 6 เดือนนะ อ่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยจ้า คนโสดจ้าคนโสด ในช่วงนี้คุณอารมณ์ขึ้นง่ายนะ เดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เดี๋ยวอารมณ์ลงนะ แปรปรวนนะ อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยว คือมีอารมณ์แบบ เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวก็อยากมีแฟน เดี๋ยวก็ไม่อยากมี อยากอยู่คนเดียว อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ คนโสดนะ คุณยังเหมือนจะลืมแล้วกับรักครั้งเก่า แต่ก็ยังนึกถึงตลอดเลยอ่ะ มันมีรักครั้งใดครั้งหนึ่งของคุณน่ะ ที่มันฝังใจคุณมากเลยนะ ชาวราศีเมษ คุณก็ยังนึกถึงอยู่ ยังไม่ลืมเขายังนึกถึงตลอดเลยนะ ในช่วงนี้นะ และนะคะ ใครที่มีคนที่คุยอยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ หรือสิ่งที่คิดไว้เนี่ย มีโอกาสทำได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ อาจจะมีคนเข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามาเนาะ ชาวราศีเมษนะ คุณเนี่ย อาจจะถูกคนที่เข้ามาเนี่ย ควบคุมคุณหรือไม่คุณเองเนี่ยแหละค่ะ ชาวราศีเมษที่เป็นคนที่ชอบควบคุมคนรักมากเกินไป มันจะทำให้เขาอึดอัดนะ เวลามีแฟนนะคะ แล้วก็โอ้โห แต่ว่าไพ่ชัดเจนเลยว่า ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามา จะเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะ และจะทำให้มันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ ในอนาคตแน่นอนนะคะ คนโสดนะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะ โอ้โห คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกรับความรู้สึกอยู่คนเดียวเลย คนมีคู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ ในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว เนาะ คุณรู้สึกว่าทำไมจะต้องเป็นคุณที่แบกรับนะ แต่ทีนี้ในเดือนนี้จะมีการคุยกันมากขึ้นนะ คนมีคู่ จะมีการคุยกัน มีการปรับกันมากขึ้นนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ที่เคยมีมาได้นะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่มีจุดเด่นนะ อาจจะมีไฟตรงนี้ที่รับหรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ ที่มีจุดเด่นนะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากทำธุรกิจร่วมกับคนรักนะ ดีมากๆเลยในการสร้างโอกาสสร้างครอบครัวนะคะ และคนรักในช่วงนี้เขาจะทำตัวดีขึ้นนะ ชาวราศีเมษ อยู่ๆเขาก็จะดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ อะไรที่คุณเคยแบกรับมาหนักๆเนี่ย จากนี้ไปนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นนะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ระวังนะคะจะเป็นรักสามเศร้า ระวังอีกคนเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับเราคิดแค่เพื่อน หรือมีคนมารุมจีบหลายๆคนนะในช่วงนี้นะเหมือนกับเสน่ห์คุณจะมาแรงนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเนาะหรือผู้ใหญ่แนะนำมาให้นะคะ และในช่วงนี้นะให้คุณไปทำทานเกี่ยวกับสัตว์นะคะจะช่วยเสริมดวงเรื่องความรักของคุณได้นะคะอาจจะเจอคนดีๆได้นะคะและในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีๆเลยเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันได้ใช้ประสบการณ์ร่วมกันกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์อีกขั้นหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นคนรักที่คุณเนี่ยเริ่มนึกถึงอนาคตแล้วนะคนนี้มีเขาอยู่ในวันข้างหน้าด้วยนะเนี่ยคนนี้นะดีค่ะดีค่ะแต่ว่าดูให้ดีๆเนาะว่าจะไปเป็นมือที่สามหรือรักสามเศร้าหรือเปล่านะจ๊ะ ต่อไปมาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณบ้างคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ว้าวได้ไพ่พระแม่การีหมายเลข30นะจ๊ะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ ไพ่ออราเคิลใบนี้ คือการให้เวลาแก่ตัวเองในการปล่อยวางสิ่งต่างๆเนื่องจากการสิ้นสุดครั้งนี้เป็นความประสงค์ของจักรวาลคุณจะได้รับพรอันประเสริฐที่มากกว่าสิ่งที่คุณเสียไปในอดีตถ้าคุณตอนนี้ประสบกับความเศร้าหมองหรือการสูญเสียไพ่ออราเคิลใบนี้บอกว่าช่วงเวลาแห่งความทุกข์กำลังจะสิ้นสุดลงเร็วกว่าที่คุณคิดไว้ปล่อยให้กระบวนการการเยียวยาเป็นไปตามธรรมชาติโดยไม่ต้องเร่งรัดมันไพ่ออราเคิลใบนี้บ่งบอกว่าจิตวิญญาณของคุณจะได้รับการบำบัดเยียวยาจงเชื่อในตัวเองและจักรวาลคุณจะรับรู้ได้ถึง สิ่งที่คุณสามารถทิ้งความทุกข์ไว้เบื้องหลังแล้วมองไปข้างหน้าอย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์อย่าหนีจากปัญหาให้คุณหันมาพัฒนาจิตใจแล้ววันหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้จะแข็งแกร่งขึ้นตามกาลเวลาปล่อยวางสิ่งต่างๆลงแต่อย่ายอมแพ้หรือสิ้นหวังสิ่งที่เคยฉุดรั้งคุณไว้จะจบสิ้นไปและตามมาด้วยช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนนะคะโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยกันทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวแอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ